มันก็ไม่มากระทบกระเทือนตรงนี้ไม่มีปัญหา
ครับไม่กระทบกระเทือนเลยไม่แช่
ไม่แค่ครับ
ถ้าในพื้นที่ต่ำนะในที่นาที่บึงจริงผมอยากจะให้ยกอย่างนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไอ้ที่ลงมากองอย่างนี้เขาก็เร็วด้วย
ครับผมมูลดินขึ้นมานิดนึงนะครับ
ครับใช่
มูลดินขึ้นนิดนึงถ้าพื้นนาที่ต่ำควรจะยกร่อง
ใช่ ใช่ ใช่
ยกร่องนิดนึงเพื่อให้น้ำอยู่ในร่องแล้วก็ไม่มาท่วมขัง
ใช่ อ่า อ่าอ่า
ถ้าน้ำมาท่วมขังหลุมถ้าเกิดเป็นที่ต่ำถ้าสมมติคนไม่ได้ทำแบบนี้ก็สามารถระบายออก
ใช่ ใช่ใช่ระบาย
ได้ แต่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่าท่านเสี่ยสุพรรณท่านมูลดินขึ้นมา
โอเค อ่า ครับ
เป็นมูลดินแล้วก็เอาโกโก้ลง
คือของเรามันมีเครื่องมือ
ครับ
แล้วเนี่ย
อ๋อเป็นเครื่องมือของที่ท่านเสี่ยสุพรรณมีครบ
ครับ มีพัดลมมีกระทะมีกรอบมีอะไรที่
ก็สะดวกในการทำงานนิดนึง
ใช่
แล้วที่ผมชอบที่สุดก็คือถุงปุ๋ยที่เอามาคลุม
ครับ
มาบังแดด
ครับ
ท่านเสี่ยสุพรรณบอกว่ามีเยอะมากเราใช้วัสดุเหลือใช้
มันไม่ถูก
ที่มีอยู่แล้ว
อันนี้มันไม่ถึงบาทนะ
ไม่ถึง <laughs> ใช่ครับ
ที่ของผมที่มีอยู่ที่ในบ้านไม่ถึง
เราหาวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่แล้วเราก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์เพื่อลดต้นทุนการผลิตดีกว่าไปลงทุนซื้อใหม่
อ่า ใช่ อ่า
ดีกว่าไปซื้อสแลน เราใช้ถุงปุ๋ยและถุงปุ๋ยที่ท่านเอามา
เราก็ สแลนต้องมีสแลนต้องมี5
นี่ครับ
บาทขึ้นไปถึง7 บาท
ใช่ครับนั่นเป็น ทุนที่เราจะต้องลงเพิ่มขึ้นแต่ถุงปุ๋ยมีอยู่แล้วเราไม่ต้องเอาไปทิ้ง
ครับ ครับ
เอาไปขายก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับและ
แล้วตรงนี้เราเจาะให้อากาศมันผ่าน
นี่เจาะให้อากาศถ่ายเทได้นี่
เวลาลมมันตีนะมันจะผ่านพอผ่านไปนี้ฮะลมตีเวลาลมหยุดมันก็ปิดอย่าง
โอ้ ครับ
ต้องเอาแหลมไว้ล่างนะต้องเอาแหลมไว้ล่าง
เอาแหลมไว้ล่าง โอ้วิธีการเจาะต้องเอาแหลมไว้ล่างอีก
<laughs> ก็ดูดิ
ครับครับครับ
นั่น เวลาลมมันพัดอ่ะพัดปั๊บมันก็จะปลิวอย่างนี้ใช่ไหม มันจะทำให้นี่ไม่ค่อยขาดแล้วหลังจากลมหยุดมันก็จะปิดอย่างเก่า
อ๋อ ครับครับครับ โอ้นี่เป็นเทคโนโลยีนี่คือเกษตรกร 4.0 จริงๆยกให้เป็น
ใช่
4.5 เลยครับ
ต้องสังเกตนะดูดิ
5.0 เลยครับ
ต้องสังเกตนะ
สังเกตทุกช่องเลยทุกช่อง
ต้องสังเกตนะ ครับ
ครับครับ
ต้องสังเกตนะ
นี่ครับ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับถ้าจะใช้นี่
เนี่ย ลมพัดพิ้วนี่เลยลมพัด แล้วก็ปิดกันต่อ
ครับผม
นะฮะ
ถ้าจะใช้ถุงปุ๋ยมาเป็นที่บังแดดและถ้าจะเจาะรู
ครับ ครับ
ท่านเสี่ยสุพรรณบอกว่าให้เจาะเอาด้าน
แหลมลงล่าง
แหลมลงล่างเวลาลมพัด
ลมพัดก็จะปลิวออกอย่างนี้ใช่ไหม
ก็จะปลิวออกอย่างนี้
จะไม่โต้ลมจะไม่โต้ลม
ไม่โต้ลมและไม่ทำให้สแลนขาด
ใช่เสร็จแล้วมันปิด
ปิดเหมือนเดิมอันนี้เป็นเกษตรกร
นี่นะ ครับ
5.0 ครับไม่ใช่ 4.0 และสวนของท่านมีเครื่องมือมี วัสดุอุปกรณ์ใช้จึงทำให้สวนโกโก้นี้มีความสมบูรณ์มากขึ้น
ครับ ครับครับ
แต่เราต้องลดทุนต้นทุนการผลิตไม่ใช่ว่าเรามีอะไรแล้วเราจะมาลงทุนทั้งหมดเลย
ครับ
ไม่ได้อะไรที่มีอยู่แล้วเราก็พอหาได้ในท้องถิ่นในชุมชน
ครับ
นี่ก็เป็นสวนโกโก้ใน50 ไร่นะครับดูกล้องมาถ่ายทางนี้เลยครับเรามองไปมองเห็นลูกสุดลูกหูลูกตาอันนี้เพียงเดือนเดียว เท่านั้น
ครับ
และอีก4 เดือนอีก3 เดือนเดี๋ยวผมเข้ามาใหม่แล้วจะมาดูสวนโกโก้ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงมีการเติบโตอย่างไร และตรงนี้เป็นจุดเรียนรู้ได้เลยครับท่านเสี่ยสุพรรณถ้าเกิดอนาคตข้างหน้า ผมจะพาเกษตรกรมา
ครับ
เรียนรู้ได้ไหมครับ ขออนุญาตเข้ามาดู
ก็ไปดี
ยินดีนะครับ
ครับ
โอเคเลยครับ ยินดีนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ ตรงนี้เป็นสวนโกโก้สายพันธุ์ I.M.1
ครับ
ของท่านเสี่ยสุพรรณที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ พื้นที่ตรงนี้ 50 กว่าไร่เศษๆรวมทั้งหมดเลย100 กว่าไร่
ครับ
100 กว่าไร่ และอนาคตข้างหน้าถ้าตรงนี้เติบโตสมบูรณ์ดีแล้ว
ครับ
อาจจะขยายต่อไป
ครับ
มั่นใจไหมครับ สายพันธุ์ I.M.1
ก็มั่นใจในสายพันธุ์มันครับเป็น
ต้องมั่นใจแล้วครับ ถ้าไม่มั่นใจนี่คง
ต้องมั่นใจ ไม่ปลูกเยอะขนาดนี้
ไม่ปลูกเยอะขนาดนี้
หรือถ้าดีเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆ200 300 400 500ไป
อ๋อ
เพราะของผมมันมีเป็นพันๆไง
ใช่ครับ เนื้อที่ของท่านมีเป็นพันไร่ และสวนยางขอโทษทีครับ
ครับ
ไม่ใช่ละลาบละล้วงขออภัยครับ
ครับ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 
สวนยางที่ปลูกอยู่ในอดีตกี่ร้อยไร่ครับ
ก็เยอะพอสมควร
เยอะ <laughs> 800 ไร่ 900 ไร่เกือบพันไร่
ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
ก็ค่อยๆเอายางออก กลับไปเรื่อยๆ
ก็ส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งต้องดูในพื้นที่ที่เหมาะสม นะครับ
พื้นที่ที่เหมาะสมที่เอายางออกแล้วเอามาโกโก้มาปลูกทดแทน
ครับ
และได้ทด
อย่างน้อยต้องมีพื้นที่ที่มีน้ำ
ที่มีน้ำ
มีบ่อบาดาลหรืออะไรต่างๆนะฮะเออ
ต้องมีน้ำ
ไม่ใช่ว่าเราจะเอาที่เจาะน้ำไม่ออกอะไรมาปลูกเลยมันก็เสี่ยงเหมือนกัน
มันอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของระบบน้ำถ้าไม่ดีจริงโกโก้มาปลูกถ้าขาดน้ำมันก็ไม่ได้
ครับ
ไม่เฉพาะโกโก้พืชอื่นก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้าไม่มีน้ำถ้าไม่มีระบบน้ำที่ดีก็ไม่สามารถที่จะปลูกได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเกษตรกรที่จะปลูกนะครับฟังท่านเสี่ยสุพรรณตัดสินใจปลูกสายพันธุ์ I.M.1 และทำไมต้องลงหลายสิบไร่เป็นร้อยไร่ เพราะเชื่อมั่นในสายพันธุ์ เชื่อมั่นในการตลาดในเชื่อมั่นในอนาคตที่จะมั่นคง เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านเสี่ยสุพรรณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับครับครับ